พบกับผมนาย Shorty Bluejova กับ Dawnlands อีกเช่นเคย ความเดิมตอนที่แล้วครับ เราก็ได้ทำการสำรวจแผนที่โซน1เนี่ยจน 100% เป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ วันนี้เราก็จะมาลุยโซนที่ 2 กันต่อเลย แผนของเราก็คือว่าเดี๋ยวเราจะทำการจ้างทหารรับจ้างหรือว่าบริวารก่อนนะครับ ก็ไปซื้อที่ร้านค้าได้เลยนะครับ เพชรเนี่ยก็มีเป็นพันนะฮะก็สามารถซื้อได้แล้วนะครับ อันนี้ถ้าเกิดว่าใครเล่นสักวัน 2 วันแล้วเคลียร์ 100% ใน map แรกได้เนี่ย เราจะมีเพชรพอที่จะซื้อตัวนี้อยู่แล้วนะครับงั้นก็จัดไปเลยครับไม่รอช้า หลังจากนั้นก็ติดตั้งอุปกรณ์ให้กับน้องเขาหน่อยครับ คือน้องคนนี้ใช้ธนูใช่ไหมครับก็อย่าลืมไป craft ให้น้องเขาว่าแล้วกันนะครับ แล้วก็พวกเสื้อผ้าเนี่ยก็ใส่ได้นะครับ ซึ่งเสื้อผ้าเนี่ยก็เป็นชุดเก่าของผม เพราะว่าตอนนี้ผม craft ของสีเขียวมาใส่แล้ว ของขาวก็เลยไม่ได้ใช้แล้วนะครับ ก็เลยยกมาให้น้องเขาแทน ข้อดีอีกอย่างหนึ่งของผู้ช่วยคือว่าถ้าเกิดกระเป๋าเราเต็มอ่ะเราเอาของมาใส่ไว้ที่ผู้ช่วยได้ด้วยนะ ก็แล้วแต่ตัวละครนะครับว่าใส่ได้กี่ช่องพอเราเอาไปต่อสู้ด้วยกันบ่อยๆนะครับก็จะมีการ level up ด้วยนะครับและยังสามารถอัปเกรด skill ได้ด้วยนะ หรือถ้าเกิดท่านผู้ชมมี item ที่เป็นสมุดนะครับเราแตะตัวบวกได้เลยครับแล้วเราก็เอาหนังสือนี่แหละครับให้น้องเขาอ่านครับก็จะได้รับ EXP มากขึ้น แต่ข้อเสียของคู่หูเราคือท่านผู้ชมไม่สามารถจับมาได้นะครับเพราะว่าเขาจะทำเสียงดังครับก็ให้ท่านผู้ชมเนี่ยไปทำการถอนตัวออกจากการต่อสู้ก่อนครับเขาก็จะได้ไม่ออกมาต่อสู้แล้ว หลังจากนั้นผมก็จะออกเดินทางครับก็คือจะเริ่มจากจุดวับตรงนี้แล้วก็จะวิ่งขึ้นไปบริเวณนี้เลยนะครับเอาให้ถึง quest พอเข้าสู่พื้นที่สีเขียวที่เป็นป่านะครับเจอรังผึ้งก่อนเลยครับเอายังไงดีก็ตีสิครับจะรออะไร อ้าวได้ราชินีผึ้งมาครับเดี๋ยวเอาไปเลี้ยงต่อได้ แหมพวกหมูป่ามันยังตามมาอีก ของแถวนี้ก็คือถ้าเกิดผมเก็บได้ผมก็จะเก็บเลยนะครับเพราะว่าของเนี่ยมันจะเริ่มเป็น tier 2แล้วนะครับนั้นของที่มันอยู่ใน map แรกผมอาจจะไม่ได้เก็บแล้วเนาะเอาล่ะมาดูตรงนี้ซิกลไกเขาให้แก้อะไรเอ่ย อยู่ดีๆบอสเกิดข้างๆตกใจครับอ่ะอันนี้ก็คือเป็นตัวยิงบอลลูนนั่นเองครับจะเห็นว่ามันจะค่อนข้างโหดกว่าในแผนที่แรกนะครับในแผนที่แรกมันจะลอยช้าๆแล้วมีแค่3อันใช่ป่ะแต่อันนี้คือมันลอยเร็วกว่าเดิมมากนะครับแล้วก็มี5ลูกด้วยกันครับก็เรียกได้ว่าท้าทายขึ้นมากกว่าเดิมหน่อย แล้วผมเห็นบอสเกิดพอดีผมก็เอาเลยกันแล้วกันครับนี่แน่ยิงเข้าให้รัวๆช่วยหน่อยดิพี่ช่วยหน่อย ไหนๆแล้วก็จ้างนักธนูมาช่วยแล้วนะครับแล้วบอสก็ยืนเออเรอไปแล้วครับงั้นเดี๋ยวผมเอาลูกน้องก่อนละกัน ถอยก่อนมันกระโดดทับ ดีนะนักธนูถอยออกมาทันครับ เชิบ ตีทีโอ้โหต้นไม้นี่แตกกันเลยทีเดียวเชียว โอเคบอสจบไปเรียบร้อยครับผมสู้กันมาหลายสิบตัวแล้วครับก็เลยสบายๆครับพวกบอสแล้วตอนนี้หมอกลงนะฮะมีเหตุการณ์พิเศษเกิดขึ้นด้วยคือศัตรูมันจะมาบุกเราเรื่อยๆนะครับก็จริงๆหนีไปเลยก็ได้ครับเพราะว่าผมสู้กับพวกนี้ไปก็เท่านั้นอ่ะผมไม่ได้อยากจะได้ทรัพยากรจากมันแล้วนะครับ เดี๋ยวเราวิ่งไปดูนี่ดีกว่านะนี่มันมีนกฮูกอีกตัวหนึ่ง ดูซิว่าตรงนี้เขาให้แก้อะไรเปิดเลยอันนี้ให้วิ่งชนภายในเวลาที่กำหนดนะครับรู้สึกในแผนที่แรกจะไม่มีเนาะเพิ่งมีในแผนที่ tier ที่2นี่แหละ โอเคเรียบร้อย มาทำไมกัน มากันเยอะโยเยะเลย ไม่ค่อยอยากสู้เลยครับเปลือง <laughs> เอาละเดี๋ยวคราวนี้เจออะไรอีกเนี่ยอ๋อขุดแร่ผมจะบอกว่าผมขุดจน ไม่ได้ใช้อ่ะเพราะว่าผมยังไม่ได้มีการซ่อมพวกอุปกรณ์หรืออะไรนะครับผมก็เลยขี้เกียจขุดแล้วเพราะว่าขุดไปผมยังไม่ได้ใช้ไงไว้เดี๋ยวรอวันไหนใช้ค่อยกลับมาขุดใหม่กันแล้วกัน อันนี้คือ มันจะเป็นแท่นที่ไว้ให้เราเอาคบเพลิงมาใส่ไว้นะครับ เดี๋ยวผมค่อยทำกันแล้วกันครับเพราะว่าตอนนี้โดนศัตรูลุมสกรรมอยู่นะ โอเคเคลียร์มอนเสร็จเรียบร้อยแล้วครับเดี๋ยวผมจะทำการเปิดเจ้านี้แต่มันไม่ให้เปิดใช่ไหมมันบอกว่าให้เราวางไอตัวคบเพลิงให้เรียบร้อยก่อนนะครับก็ให้เปิดโหมดก่อสร้างขึ้นมานะครับตัวของคบเพลิงเนี่ยจะอยู่ในเฟอร์นิเจอร์นะครับนี่เลยนี่เลยถ้ายังไม่ได้เรียนก็เรียนให้เรียบร้อยนะครับแล้วก็เอาไปวางด้านบนเนี่ย นั่นแหละครับแค่นี้แหละไฟก็จะติดเลยนะครับแล้วก็ต้องหาเจ้าแท่นเนี้ยให้ครบนะครับว่ามันมีกี่อันนะครับคือถ้าเกิดว่ามันไม่ docking อะครับท่านผู้ชมลองดูว่าบริเวณฐานของมันมีอะไรอยู่หรือเปล่าอย่างเช่นอันเนี้ยมันมีหินเกาะอยู่ตอนแรกผมไม่รู้ไงก็สงสัยว่าเอ๊ะทำไมมันไม่นับแต้มตรงเสานี้ให้ป่ะอ๋อที่ไหนได้มันมีหินเกาะอยู่ครับพอเคลียร์หินได้แล้วนะครับเราก็เอาเจ้าคบเพลิงเนี่ยมาวางนะครับก็อย่างที่บอกนะครับถ้าเกิดทำถูกต้องมันจะ docking ให้เรานะครับนี่เห็นไหมมันจะ docking ให้เห็นไหม เรียบร้อยครับผม คำถามคือแล้วเราต้องจุดทั้งหมดกี่เสาใช่ไหมครับเราเดินไปคุยมันจะมีบอกอยู่นะครับนั่นหมายความว่าท่านผู้ชมก็ต้องลองเดินหาดูว่าแถวเนี้ยมันมีฐานซ่อนอยู่ตรงไหนบ้างนะครับแล้วก็ต้องเตรียมพวกทรัพยากรเช่นไม้หรือว่าเรซินมาให้เยอะพอด้วย แล้วถ้าเกิดเจอพวกหัวใจอะครับอย่าลืมเก็บด้วยนะซึ่งมันเก็บได้แค่เฉพาะช่วงกลางคืนเท่านั้นนะครับเพราะฉะนั้นท่านผู้ชมเนี่ยอาจจะทำการปักหมุดไว้ก่อนก็ได้นะครับอย่างผมเนี่ยปักหมุดไว้เลยเวลาเจอช่วงกลางวันอะแล้วพอกลางคืนเมื่อไหร่ค่อยวาร์ปแล้วก็วิ่งมาเก็บเอาอะไรแบบนี้ เดินทางมาเจออีกอันหนึ่งครับอันนี้เป็นรูปดาบอันเดียวนะครับถ้าเกิดเราดูในแผนที่มันก็จะเป็นรูปปั้นนกฮูกนะครับจะแตกต่างกับที่มันเป็นรูปดาบเนาะที่เป็นรูปดาบนี่คือจะมีดาบ3เล่มอันนั้นต้อง co-op ใช่ป่ะแต่อันเนี้ยมันไม่ต้อง co-op ครับอันนี้คือลุยได้เลยนะครับซึ่งกิจกรรมนี้ครับเขาจะให้เราเดินไปเก็บเห็ดแค่นี้เลยเดินไปชนเห็ดแต่ว่าก็ต้องระวังเห็ดที่มันเป็นตัวระเบิดด้วยนะครับพูดง่ายๆคือเก็บเห็ดเขียวแล้วก็หลีกเลี่ยงเห็ดแดงครับ ไม่ไกลไม่ไกลจากตำแหน่งเมื่อกี้นะครับมีจุดถ่ายภาพชมวิวด้วยนะครับโอ้แล้วก็ด้านหน้าเนี่ยน่าจะมีของดีซ่อนอยู่แน่เลยนะครับเดี๋ยวค่อยเดินไปดูครับเอาทีละอย่างครับผมไหนว่าจะเดินไป quest ไงก็อย่างเงี้ยแหละครับเกมแนวผจญภัยแวะทุกทีไม่ถึง quest ทีอยู่ตรงนี้มาประมาณครึ่งชั่วโมงแล้วเนี่ยทั้งที่ทางก็ไม่ได้ไกลเลยนะแวะเก่งเหลือเกิน พอผมเดินมาบริเวณนี้แล้วก็ทำการสำรวจดูนะครับ ปรากฏว่ามันทำอะไรกับมันไม่ได้เลยครับ ตอนแรกนึกว่าจะมี dungeon ให้ลงอะไรเงี้ย แต่ปรากฏว่าไม่มีอะไรเลยทั้งสิ้นครับ เหมือนกับเป็นจุดถ่ายรูปเนี่ย พยายามจะแหงนหน้าขึ้นไปดูบนต้นไม้แล้วก็ไม่ได้มีกล่องอะไรซ่อนอยู่ เดินทางมาถึงจุด quest เรียบร้อยแล้วนะครับ ก็ปรากฏว่ามีอีกหมู่บ้านหนึ่งเลยครับ ขนาดย่อมๆอยู่บริเวณนี้นะครับ และก็มีสถานที่ที่ให้เราถ่ายวิวอีกแล้วครับท่าน หลังจากนั้นก็แวะพูดคุยกับ NPC ในเมืองครับ เขาบอกว่าจะให้เราไปสำรวจถ้ำใต้ดินนะครับ หรือก็คือ dungeon นั่นแหละครับ แต่ก่อนจะไปนะครับ ผมก็จะเตรียมความพร้อมก่อนก็คือซื้อของกับ YAD นะครับ ที่ต้องซื้อก่อนเลยก็คือช่องเก็บของนั่นเองนะครับ คือเมืองแรกเนี่ยเราซื้อไปแล้วใช่ป่ะ เมืองที่ 2 ก็มีให้ซื้อด้วยนะครับ อันนี้ก็ซื้อไว้ให้หมดนะครับ อ้าวเวรกรรมกระเป๋าเต็มเดี๋ยวค่อยเคลียร์แล้วกันนะ ก็คือซื้อไว้เลย 3 อันนะครับ แล้วก็หินแห่งการไหลเวียนเนี่ย ถ้ามีก็เก็บติดตัวไว้หน่อย 1 อัน เพราะว่าเวลาเราเจอจุด warp อะ เราจะต้องเอาไอเนี้ยใส่เข้าไปมันถึงจะเปิดจุด warp ได้ ซึ่งจะเป็นคนละส่วนกับเทพธิดานะ เทพธิดาไม่ต้องใช้เจ้านี่นะครับ แล้วก็ถ้าเกิดใครยังไม่ได้ซื้อเศษหัวใจเนี่ยไปซื้อเมืองแรกก่อนนะครับ เพราะว่าเมืองแรกเนี่ยมันราคาแค่ 10 เหรียญเขียวเท่านั้นเอง หลังจากนั้นผมก็จะเริ่ม craft ของระดับทองแดงขึ้นมานะครับ ซึ่งสิ่งแรกที่เราจะต้องทำเลยคือ ไปหาแร่ทองแดงก่อนนะครับ หน้าตาประมาณอย่างนี้นะครับ แร่ทองแดง แล้วการฟาร์มทรัพยากรของโซน2เนี่ยท่านผู้ชมจะต้องเริ่มใช้ของที่เป็นสีเขียวนะครับ เช่นขวานหินไฟอันนี้จะใช้หินเหล็กไฟ มันคือหินนี่แหละครับ แต่ว่ามันจะเก็บได้เยอะในโซนที่2นะครับ แล้วก็ขวานสีเขียวนะครับ อันนี้คือที่เอาไว้ขุดแร่ แนะนำว่าทำรอไว้เลยครับ เพราะว่าเราใช้ของขั้นแรกไม่ได้แล้วนะครับ ต้องใช้ของสีเขียว เสร็จแล้วก็ต้องทำเตาหลอมนะครับ ซึ่งเตาหลอมมี 2 อันใช่ป่ะ เดี๋ยวต้องทำทั้ง2อัน แต่ว่าทำอันนี้ก่อนครับ อันเนี้ยจะใช้หิน 20 ก้อนแล้วก็ถ่าน 10 ก้อน ให้ท่านผู้ชมสร้างเตาถ่านมานะครับ ถ้าเกิดว่าเรียนได้ก็เรียนแล้วกัน ซึ่งเตาถ่านเนี่ยมันใช้แค่หินกับเรซินเท่านั้นเองครับ ก็เรียกได้ว่าเป็นวัตถุดิบที่หาได้อย่างง่ายเลยนะครับ พอเรามีเตาถ่านแล้วใช่ไหม เข้าไปผลิตได้เลยนะครับ ซึ่งถ่านเนี่ยสามารถใช้ไม้ได้ด้วยนะครับ อันนี้ก็น่าจะง่ายกว่าการปิ้งเนื้อนะ ซึ่งเตาถ่านเนี่ยเราใช้ไม้ยัดเข้าไปแค่อันเดียวเราก็จะได้ถ่านแล้วนะครับ แต่ในความเป็นจริงแล้วมันมีอีกสูตรหนึ่งนะ ก็คือเราปิ้งอาหารทำอาหารทิ้งไว้เนี่ยแหละ แต่ถ้าเกิดว่าเราไม่เก็บภายในเวลาที่กำหนดอ่ะ มันจะกลายเป็นถ่านโดยอัตโนมัติครับ แต่ผมว่าไปตัดไม้มาน่าจะไวกว่านะ พูดถึงการทำอาหารนะครับ ก่อนหน้านี้มีคนถามผมว่าเนี่ยถ้าเกิดว่าไฟมันดับเราจุดไฟได้ยังไงนะครับ คือจริงๆมันไม่มีการจุดไฟนะ ผมลองดูแล้วมันไม่มีจริงๆครับ ท่านผู้ชมทำได้เพียงแต่ว่าเราจะต้องสร้างสถานที่ให้แคมป์ไฟมันอยู่แบบนี้ครับแล้วผมรู้ได้ไง คือในความเป็นจริงแล้วมันมีเฉลยอยู่แล้วนี่ไงจำอันนี้ได้ไหม อันนี้คือจะเป็นสิ่งที่หมู่บ้านเนี่ยมันมีอยู่แล้วครับ ผมก็เลยลองก๊อปปี้มาดูก็ปรากฏว่า มันก็สามารถที่จะหลบฝนได้นะครับ คือเวลาฝนตกเนี่ยมันก็จะทำให้ไฟดับถูกไหมล่ะ แต่ถ้าเกิดท่านผู้ชมขี้เกียจมาทำอะไรแบบนี้เนี่ย ก็แค่รอให้ฝนมันหยุดเท่านั้นเองนะครับ มันก็จะสามารถกลับมาทำอาหารได้เหมือนเดิมครับ โดยที่ไม่ต้องไปจุดไฟอะไรเลย เมื่อได้ของครบแล้วนะครับ ก็ให้กลับมาที่สูตรเหมือนเดิมนะครับ แล้วก็ทำการวางได้เลยนะครับ ผมก็จะวางแถวบ้านผมเนี่ยนะครับขี้เกียจย้ายไปที่อื่นก็วางใกล้ๆกันนี่แหละครับโอเค ทีนี้พอเราได้เตาหลอมแล้วนะครับ เราเข้าไปผลิตได้แล้วนะครับ เห็นไหมตอนนี้มีแท่งทองแดงแล้วนะครับ ซึ่งแท่งทองแดงเนี่ยก็ยังคงต้องการถ่านอยู่เหมือนเดิมนะ พอได้ถ่านมามากเพียงพอแล้วนะครับ เราก็ต้องทำเตาหลอมอีกอันนึงที่เป็นอันนี้นะครับ ซึ่งอันนี้เนี่ยแหละครับจะเอาไว้ทำการตีดาบแล้วนั่นเองนะครับแหมก็หลายกระบวนการเหมือนกันนะครับเนี่ยโอเค เข้าไปเช็คดูก็จะเห็นว่าเราเริ่มทำได้แล้วจริงๆนะครับ จะใช้แท่งทองแดง 8 ก้อนนะครับ โอ้โห เรียกได้ว่าฟาร์มกันตาแตกเลยครับผมกว่าจะคราฟขึ้นมาได้แต่ละอัน ส่วนเครื่องป้องกันของผมนะครับ ก็เดี๋ยวจะมีการเลื่อนขั้นระดับสีเขียวนิดนึง สีเขียวผมค้ามาแล้วเรียบร้อยใช่ไหมคราวนี้ผมจะเลื่อนขั้นนะครับ มันจะใช้ของจาก mini boss ด้วย ที่เป็นตัวใหญ่ๆที่มีตาเดียวที่ผมชอบไปสู้นั่นแหละครับ ก็เอามาเลื่อนขั้นได้นะครับ แต่ว่าผมขาดชิ้นส่วนไปอีกแค่อันเดียวเท่านั้นเองครับ มันจะใช้ตัวของฟันยักษ์4อัน ก็สำหรับกางเกงกับถุงมือนะ แล้วก็จะใช้อันเนี้ยหนังสัตว์8อันนะครับ ก็คือเสื้อ4แล้วก็กางเกง4นั่นเองครับ แล้วผึ้งเอาไว้ทำอะไรใช่ไหมครับท่านผู้ชมเนี่ยสามารถเลี้ยงได้นะครับ ก็คือท่านผู้ชมเนี่ยจะต้องทำการสร้างเจ้าตัวนี้มาก่อน ก็คือเป็นที่อยู่ของผึ้งนั่นเองครับ มันจะอยู่ในส่วนของสูตรนะ แล้วก็หน้าตาเป็นประมาณอย่างเนี้ย เหมือนเดิมครับ ถ้ายังไม่ได้เรียนก็เรียนให้เรียบร้อยก่อนนะครับ แล้วเราก็จะต้องเอาตัวของราชินีผึ้งที่เราไปตีจากไอ้รังผึ้งมาได้นั่นแหละ มาใส่ไว้ในนี้นะครับ แล้วก็รอทุกๆ20 นาทีนะครับ เราจะได้น้ำผึ้งมาไหนๆก็พูดถึงน้ำผึ้งแล้วนะครับ เดี๋ยวจะพูดอีกอันนึงไปเลยก็คือการทำไวน์หรือว่าเหล้านั่นเองครับท่านผู้ชมเนี่ยจะต้องทำถังเจ้านี้ให้ได้ก่อนนะครับ ซึ่งถังเนี่ยมันจะใช้ไม้2แบบ คือแบบที่1เนี่ยเราหาได้ตั้งแต่แรกอยู่แล้วใช่ไหมครับ ส่วนไม้อันที่2เนี่ยก็คือจะต้องไปโซนที่2ก่อน แล้วก็ต้องใช้ขวานระดับสีเขียวใช่ไหมครับ ที่ผมบอกให้คราฟไว้ตั้งแต่ตอนต้นแล้วนั่นแหละครับ เวลาที่เราตัดต้นไม้เนี่ยจะมีโอกาสได้นะครับ ไม่ใช่ว่าได้ตลอดนะ มีโอกาสได้ครับ เพียงเท่านี้ครับเราก็สามารถที่จะทำพวกเหล้ายาปลาปิ้งได้แล้วนะครับ ก็จะใช้วัตถุดิบแตกต่างกันไป แต่ก็จะเห็นว่ามันจะมีการใช้น้ำผึ้งด้วยนะครับ ส่วนอีกอันนึงที่อยากให้คราฟรอไว้เลยคืออันนี้ครับเหล้าเยรูนะครับ ซึ่งมันจะใช้น้ำผึ้งเหมือนกัน แล้วก็จะใช้ใบไม้เขียวๆอันนี้ ใบไม้เนี่ยมันก็ได้จาก monster ที่มีลักษณะคล้ายๆกับดอกไม้นั่นแหละครับ มันจะออกมาเยอะมากเลยในช่วงเวลากลางคืนนะเนาะหรือแม้กระทั่งใน dungeon ใช่ไหมเราก็จะเห็นมันอยู่เหมือนกันครับ แล้วถ้าเกิดท่านผู้ชมว่างๆนะครับลองไปดู quest ประจำวันดูนะครับก็มันจะมีพวก item ที่หน้าตาแปลกๆโผล่มาแล้วนะครับอย่างเช่นเจ้านี่นะครับหินผาแห่งแผ่นดินนะครับแต่ว่ามันไม่ได้การันตีได้นะถ้าเกิดได้ก็เก็บไว้หน่อยก็ดีครับเพราะว่ามันเอาไว้ใช้ในการเปิด dungeon นั่นเองครับ dungeon ที่ผมเจอเลยนะมันจะอยู่ตรงนี้ตรงนี้ตรงนี้ก็ถ้าเกิดอยู่เมือง2เนี่ยเดินลงมาด้านซ้ายล่างเดี๋ยวก็เจอครับ ส่วนคนที่เคยมาแล้วก็สามารถวาร์ปมาลงที่ประตูตรงนี้ได้เลยนะครับก็เจ้านี่เนี่ยมันเอาไว้ใช้ในการฟาร์มพวกเครื่องประดับนั่นเองครับแต่ว่าต้องใช้หินไอเนี้ย2ก้อนซึ่งผมมีก้อนเดียวเองก็เอาไว้โอกาสหน้าแล้วกันนะครับเดี๋ยวค่อยมาลงให้ดู เมื่อเตรียมพร้อมทุกอย่างแล้วก็ออกลุยกันเลยนะครับผมก็จะเดินไปตาม quest ที่เขาบอกก่อนเนาะบริเวณนี้นะครับไปเลยส่วนดาบที่ค้ามาเดี๋ยวรอก่อนนะครับผมจะใช้ดาบหินให้มันใกล้พังไปก่อนนะเฮ้ยเดี๋ยวแป๊บนึงทำไมเขาให้ขึ้นมาด้านบนเหรอเฮ้ยด้านบนเหมือนจะมีอะไรบางอย่างหรือเปล่าเอ่ย ด้วยความที่เราอยากรู้อยากเห็นฮะนาย Shorty สายแวะก็ต้องแวะดูกันหน่อยครับว่ามันมีอะไรอยู่ด้านบนนะครับเดี๋ยวแป๊บนึงใส่โล่ก่อนจะได้สไลด์ขึ้นไปได้นะไป วึน วึน มีอะไรอยู่แถวนี้มีกล่องครับผม เยี่ยมไปเลย เปิดกล่องให้หมดครับเพราะว่ามันจะได้เพชรนะครับ ถึงแม้ว่ามันจะได้น้อยนะครับแต่ว่ากำขี้ก็ดีกว่ากำตดนะครับและเมื่อกี้ผมเห็นแวบๆนะฮะว่าด้านบนเนี่ยมีอีกกล่องหนึ่งนะครับเดี๋ยววิ่งไปดูหน่อยก็แล้วกัน ได้ยามาด้วยอีกหนึ่งกระปุก และก็อย่าพยายามกระโดดลงไปด้านล่างจากที่สูงนะครับเจ็บนะครับบอกก่อนเจ็บนะครับค่อยๆสไลด์ลงไปเนาะใช้โล่เรานี่แหละสไลด์ลงไปได้แต่ไม่ใช่อยู่ดีจะหัวทิ่มลงไปแบบนี้ไม่ได้นะ ก็ค่อยๆเป็นค่อยๆไปนะครับนี่ เดินชนๆแบบนี้ได้ครับเป็นแท็กติกเล็กๆน้อยๆครับผม ค่อยๆสไลด์ลง โอเคไม่น่าจะเจ็บเท่าไหร่ เอาละอ๋อเจออีกหนึ่งกล่องโอ้โหโคตรโชคดีของนี่มันแอบอยู่เยอะจริงๆครับเกมนี้ โอเค เอาละคราวนี้ก็เดี๋ยวอุ้ยมีแม่น้ำด้วยลงน้ำดีกว่าไป โอ้โหดังแอ๊กเลย <laughs> ไม่ดังจ่อมครับดังแอ๊กเลยครับผมเอาอีกแล้วเจอทางชันแบบนี้สไลด์โล่ขึ้นไปเลยจ้า โอ้โห frame rate ร่วงเป็นพักๆครับเอาล่ะเดี๋ยวเราจะโฟกัสเรื่องของการไป dungeon ก่อนเนาะเจอปริศนาอะไรเดี๋ยวค่อยว่ากันครับ อุ้ยเจออะไรอยู่ด้านขวาตรงนั้นครับมีสองสี วิ่งไปดูก่อนครับ ขี่ม้าดีกว่าไหมอ่ะอ๋อไม่ต้องละเดินทางมาถึงละ นี่มี2สีครับถ้าจะไม่ผิดมันเป็น co-op จริงด้วยครับต้องมีผู้เล่น2คนนะครับถึงจะเข้ากิจกรรมนี้ได้นะฮะ โอเคเจอกล่องที่มันลงอาคมไว้ไม่เป็นไรครับเดี๋ยวขอสลายอาคมก่อนแล้วมันยังมีเถาวัลย์อีกอันนึงด้วยนะฮะพร้อมกับ พวกเหล่าอัศวินเห็ดและหมูป่านะครับเฝ้ากล่องสมบัติไว้กันเพียบเลย ไม่มีปัญหาตอนนี้ดาบพังเรียบร้อยแล้วครับงั้นก็เดี๋ยวจะต้องกลับมาใช้ดาบทองแดงที่เราคราฟมาเมื่อกี้นะครับ เห็ดเยอะมากเลยพอดีผมฟาร์มมาก่อนหน้านี้แล้วไม่งั้นผมจะฟาร์มเห็ดไปด้วย เอ้ากล่องไหลไปไหนแล้วน่ะอ๋อลงไปข้างล่างไม่เป็นไร ใกล้ถึง dungeon แล้วนั่นไง dungeon ตรงนั้นคือก่อนหน้านี้ผมก็ลง dungeon ไปแล้ว 2-3 dungeon ด้วยกันนะครับที่อยู่ใน map หนึ่งมี2 dungeon นี่เจอ รอยแยกระหว่างมิติก็ชำระล้างให้เรียบร้อยครับ โอ้ศัตรูมา ลองดาบใหม่เลยละกัน โอ้โห แรงขึ้นกว่าเดิมนิดนึง <laughs> นิดเดียวครับนิดเดียวครับไม่ได้แรงขึ้นกว่าเดิมเยอะอะไรขนาดแบบเวอร์วังขนาดนั้นไม่ ไอ้นี่สำรวจเจ้านี่ด้วยอันนี้เป็นเศษจารึกนะครับสามารถสำรวจไว้ได้เยอะๆเราก็เปิดเข้าไปดูที่กระเป๋านะครับมันจะมีเนี่ยพวกหน้าบันทึกศิลาเนี่ยเรากดวิเคราะห์ได้นะเนี่ยมันจะมีข้อมูลเด้งขึ้นมาบอกเราอะไรแบบนี้ครับก็มันจะใช้5อันต่อการวิเคราะห์1ครั้งเห็นไหมครับเนี่ยมันจะวิเคราะห์ไปเรื่อยๆเนาะก็ถือว่าเป็นอีกหนึ่ง achievement ของเกมนี้เนี่ยนะครับสะสมเยอะๆแล้วก็มากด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 แล้วก็บางทีผมเข้าไปในบ้านคนอ่ะที่ไม่มีคนอยู่อ่ะบางทีไปเจอจดหมายอะไรแบบนี้นะก็มากดวิเคราะห์ได้เลยครับ โอ้แถวนี้แร่ทองแดงเยอะแฮะเดี๋ยวค่อยแวะมากันละกันครับแล้วก็มาถึง dungeon แล้วเนาะ แต่ว่าผมเจอกล่องก่อนผมเอากล่องก่อนครับ โอเคงกก่อนครับอย่างแรกเจอกล่องไม่ได้ต้องวิ่งใส่กล่องก่อนอ่ะเดินทางมาถึงตรงนี้มี cutscene เฉยเลยครับ คุยกับ NPC เขาก็บอกว่าด้านล่างของ dungeon เนี่ยมันมีการเคลื่อนไหวผิดปกติครับอยากจะยืมมือของเราไปช่วยหน่อยโอเคจัดไป เข้ามาใน dungeon นะครับเขาบอกว่าให้เราจุดไฟเอาไว้นะครับก็ไม่รู้จะจุดทำไมคือไอ้พวกนี้มันก็เหมือนกับที่เราลงใน map แรกเลยครับไม่ได้แตกต่างอะไรกันเลย monster ตัวเดียวกันเลยเพราะนั้นผมคิดว่าไม่น่าจะตึงเท่าไหร่ บอสที่มันเฝ้าที่นี่อยู่ก็น่าจะเป็นไอ้ยักษ์ตาเดียวเหมือนเดิม นี่ไงนี่ไงกอบลินอันธพาลสงสัยอยู่ด้านบนครับ ไม่เป็นไรเดี๋ยวค่อยไปจัดการมัน โอ้มียาไอ้ warp ใช่ป่ะเมื่อกี้น่าจะเป็นยา warp นี่เนี่ยหวดเละเทหมดอะหวดเละเทหมด โอเค อุ้ยที่นี่มีหลายชั้นว่ะ เดี๋ยวเอาของก่อนครับงก แล้วผมก็คิดว่ามันน่าจะบั๊กเหมือนเดิมครับมันไม่น่าจะออกจากห้องได้ ได้ปะออกมาได้ไหม <laughs> ออกมาไม่ได้เสร็จโจร ยิงรัวๆไปจ้ะ เอาเซ่เอาเซ่เอ้ยระเบิดมาระเบิดมา นี่แน่นี่แน่ งั้นเดี๋ยวผมปั๊มยาก่อนเลยกันเลือดจะหมดหิวด้วย หลังจากนั้นก็ยิงกันเนียนๆจ้า เรียบร้อย <laughs> สบายสบาย ของเพียบเลย ตาแดงยักษ์ อันนี้คือเป็น item หายากนะครับผมฆ่า mini boss หลายตัวมากเลยนะกว่าจะได้แต่ละอันเนี่ย พวกเนี้ยผมไม่ค่อยอยากโจมตีเท่าไหร่มันได้ของไม่ค่อยคุ้มบางทีก็ได้เป็นเงินไม่เท่าไหร่อ่ะ ถ้าเกิดว่าจะทุบทิ้งควรจะเปลี่ยนอาวุธนะใช้อาวุธที่แบบว่ากากๆแทนอ่ะถ้าใช้อาวุธที่มันดีๆก็ เสียดายครับ <laughs> เพราะเกมนี้อาวุธมันซ่อมไม่ได้ด้วยมันพังแล้วพังเลยอ่ะ เพราะฉะนั้นก็จะตีกล่องตีอะไรก็ลองดูกันละกันอันเนี้ยพูดไม่ทันขาดคำเลยคบเพลิงพังไปเสียแล้ว แต่ก็ไม่เป็นไรครับเนื่องจากว่าไอ้คบเพลิงหรือไฟฉายมันคราฟได้เลยทันทีครับโอเค ไม่มีปัญหาเอาล่ะ quest ผ่านแล้วนะครับแต่ว่า มันมีชั้น3อ่ะผมขอขึ้นไปดูหน่อย อ๋อแค่นี้เองเหรอมีอยู่กล่องเดียวนะครับ ขึ้นไปได้ไหมเนี่ยอย่าบอกนะว่าต้องใช้สูตรไถขึ้นไปอีกแล้วเอ้ยแต่ไม่เป็นไรมันมีอีกวิธีนึงสมมุติก็แล้วกันเราแบบไม่รู้จะขึ้นไปยังไงนะใช้วิธีนี้ก็ได้ครับทำลายกล่องนี่เป็นอีกหลักสูตรหนึ่ง พอทำลายกล่องแล้วเนี่ยเราแค่กระโดดไปใกล้ๆอ่ะเผลอๆไม่ต้องกระโดดไปด้วยของมันไหลเข้าตัวเองเลยอ่ะนี่คือจะเป็นอีกวิธีหนึ่งนะถ้าเกิดว่าเราหาทางขึ้นไปเปิดกล่องไม่ได้จริงๆทำลายกล่องทิ้งซะแล้วก็พยายามเข้าไปใกล้ๆแสงครับแล้วเราจะได้รับ item เองครับ item จะวิ่งเข้าตัวเลย ส่วน dungeon อื่นๆก็มีนะนอกจาก quest หลักแล้วนะครับผมเจออีก2จุดนะเดี๋ยวผมเปิดให้ดูเลยกันละกันเนาะเนี่ยจุดเนี้ย ก็คือจากจุด warp เมื่อกี้นี่แหละครับเดินมาซ้ายบนจะมีตรงนี้แล้วก็ ในความเป็นจริงแล้วผมเจอตั้งแต่แรกแล้วนะครับตั้งแต่ยังไม่เริ่มสำรวจตอนโซน2เลยนะครับก็เจอ dungeon อีกอันนึงอยู่ตรงนี้ และในความเป็นจริงมันก็น่าจะมีมากกว่านี้ด้วยนะครับอันนี้คือยังไม่ได้สำรวจเยอะไงสำรวจแค่เฉพาะทางที่มันเป็น quest หลักแล้วก็ใกล้เคียงเท่านั้นนะครับ ส่วนบรรยากาศในการลง dungeon ผมว่ามันก็คล้ายๆกันทุก dungeon นั่นแหละเนาะอาจจะต้องแบบไปโซน3 4 5ก่อนหรือเปล่าถึงจะมีศัตรูที่โหดขึ้นใน dungeon อ่ะ พอออกมาจาก dungeon แล้วนะครับก็คุยกับ NPC ให้เรียบร้อยนะครับเขาบอกว่าให้เราเนี่ยทำการศึกษาเรื่องของการทำทองแดงซึ่งเราทำมาก่อนหน้านี้แล้วตั้งแต่ตอนต้นใช่ไหมนั่นแหละแล้ว quest เนี่ยเขาจะให้เราทำ2อย่างเลยก็คือให้เราทำการผลิตถ่านก่อน10ชิ้นนะครับและก็ให้ทำการผลิตแท่งทองแดงขึ้นมาอีก2อันถ้าเกิดท่านผู้ชมมีของอยู่แล้วนะครับก็สามารถเอามาส่งที่ NPC ได้เลยโดยไม่ต้อง craft ใหม่นะ หลังจากนั้นก็จะมี quest รองกับ NPC คนหนึ่งนะครับตอนแรกก็หาตั้งนานอยู่ไหนอ๋อเขาอยู่ด้านบนนะครับต้องเดินตามบันไดขึ้นมาก็ต้องระวังร่วงเลยนะผมเดินเดินอยู่ร่วงไป 2-3 รอบซึ่งน้องคนนี้เขาต้องการให้เราเอาน้ำผึ้งให้เขาครับและเราอ่ะก็มีน้ำผึ้งอยู่แล้วไงเราทำทุกอย่างไว้รอล่วงหน้าเรียบร้อยแล้วนะครับก็ส่ง quest ได้เลยสบายๆ หลังจากนั้นครับจะมีอีก quest หนึ่งเขาให้ทำเหล้าเย่หลู่จำได้ไหมที่ผมบอกว่าให้ทำรอไว้เลยเนี่ยแหละครับข้อดีของการทำอะไรไว้ล่วงหน้ามันก็จะเล่นง่ายครับลุย quest กันยาวๆต่อเนื่องได้เลยนะครับโอเค quest ย่อยก็น่าจะหมดแล้วนะครับคราวนี้เขาบอกว่าให้เราเดินลึกเข้าไปในป่าอีกโอ้โหถึงบอสจนได้นะครับแต่ว่าอาจจะต้องใช้เวลาแวะนานนิดนึงนะและแล้วก็เดินทางมาถึงตรงจุดเปิด warp นะครับซึ่งถ้าเกิดเราเดินตรงมาเลยอาจจะไม่เจอนะพยายามซิกแซกนิดนึงนะครับเนี่ยผมก็พยายามเดินตรงมาเห็นป่ะแต่ว่าเดี๋ยวมันเจอนู่นนั่นนี่ก็แวะมาเรื่อยเปื่อยก็เจอจุด warp ตรงนี้นะครับก็เดี๋ยวขอไอ้นี่ก่อน ชำระล้างก่อนนะครับแล้วเดี๋ยวนะผมขึ้นมายืนบนเถาวัลย์ได้เลยชิวๆแบบนี้เหรอเนี่ยไม่ต้องทำลายก่อนเหรองั้นเดี๋ยวเราทำลายก่อนเป็นพิธีกันละกันนะครับเดี๋ยวขอดูกระเป๋าก่อนว่าผมเอาของมาไหมนี่ไงถ้าไม่มีอันนี้นะครับจะไม่สามารถเปิดจุด warp ได้เนาะอันนี้คือถ้าเกิดไม่มีกลับบ้านไปซื้อก่อนนะครับสามารถซื้อได้ที่ร้านค้าในเมืองเลยครับมีทุกเมือง ส่วนนกฮูกที่อยู่บริเวณนี้นะครับก็จะเจอเป็นบอลลูนนะครับแต่ว่าบอลลูนคราวนี้ติดโล่มาด้วยครับก็จะยากกว่าเมื่อกี้นิดนึงเนาะแต่มันก็ยิงทะลุได้อยู่ดีนะก็ไม่รู้เหมือนกันว่ามันเป็นบั๊กหรือเปล่าครับในความเป็นจริงมันไม่น่าจะยิงทะลุโล่ได้นะ ส่วนที่ให้เอาคบเพลิงไปวางตามแท่นก็ยังคงมีอยู่นะครับ แล้วก็บางอันนะไม่ต้องเอาคบเพลิงไปวางด้วย คือมันเหมือนมีคบเพลิงที่ไฟดับแล้วเรียบร้อยอ่ะ เราก็แค่เอาเรซินไปใส่เพิ่มเท่านั้นเองครับ ง่ายๆไม่มีอะไรตรงนี้ ทีนี้มาเจอกลไกอีกรูปแบบหนึ่งครับ ก็คือคล้ายๆกับให้โจมตีเรียงลำดับนั่นแหละ แต่อันเนี้ยมันเป็นสีไง มันเลยดูยากครับ ก็คือผมจะจำเป็นตำแหน่งเอาอย่างเช่น มันเริ่มด้วยอันนี้ก่อนใช่ป่ะ คือต้องจุดไฟด้วยนะจุดไฟก่อน แล้วก็มาทางนี้ใช่ป่ะ ที่ผมจำได้นะ ถ้าจำผิดก็ไม่เป็นไร เดี๋ยวเล่นใหม่นะครับ ต้องจำเป็นสีเอา ค่อนข้างยากกว่าที่มันเป็นดนตรี 1 2 3 4 5 เลย ส่วนแคมป์ของ monster ก็มีบ้างประปรายนะครับ แต่มันจะไม่ได้มีเยอะเหมือนกับในโซนหนึ่งนะ ก็ไม่รู้ว่าเป็นเพราะอะไรเหมือนกันนะครับ อาจจะเป็นเน้นบอสหรือเปล่า เพราะว่าบอสนี่อย่างเยอะเลย หมายถึง mini boss อะนะ และแล้วในที่สุดก็เดินทางมาถึงแท่นบอสจนได้นะครับ ซึ่งมีหมูป่าเฝ้าอยู่เป็นจำนวนมากครับ เดี๋ยวดูซิว่าแผนที่นี้เราจำเป็นจะต้องใช้อะไรในการที่จะเรียกบอสออกมานะครับ ดูซิ อ๋อ ต้องใช้ลูกตาของ mini boss 3 อันมิน่าล่ะทำไม map เนี้ยถึงมี mini boss ค่อนข้างเยอะ เพราะว่าเอาไว้เรียกบอสนี่เอง ทีนี้พอผมกลับมาที่บ้านเพื่อที่จะเอาตาแดงยักษ์ไปอัญเชิญบอสใช่ไหมครับ แต่ปรากฏว่า quest เนี่ยเขาไม่ได้ให้เราไปฆ่าบอสเว้ย quest มันให้เรามาอีกที่หนึ่งนะครับ ก็เดี๋ยวผมจะลองวิ่งไปดูตรงนี้ก่อนละกันว่ามันมีอะไรอยู่ และแล้วผมก็เดินทางมาถึงนะครับ เป็นจุดเรียกบอสอีกจุดหนึ่งเหมือนกันนะครับ แต่ไม่มั่นใจว่าตัวเดียวกันหรือเปล่า ลองเช็คดูซิ เป็นตัวเดียวกันนะครับ พอเดินทางมาถึงจุดบอสแล้วนะครับ ซึ่งบอสเนี่ยจะบอกว่าเป็นตัวเดียวกันนะครับ เราเรียกจุดไหนก็ได้นะครับ แต่ผมแนะนำว่าให้มาเรียกที่จุด quest ดีกว่านะครับ เอ้ยแป๊บนึงลืมปั๊มยา ปั๊มอะไรเดีย ไส้กรอกไปก่อนละกัน อ่ะโอเค ดูซิว่าตัวนี้มันจะเก่งขนาดไหนครับ โอ้โห เป็นนักเวทเหรอ เอ้ยเดี๋ยวนะ มีการไล่เจ้าเถาวัลย์ขึ้นมาด้วยครับ ไว้ปกป้องตัวเองสินะ เฮ้ย มันสนใจลูกน้องเรา งั้นก็จัดให้ อุ้ย โอ้โห แรงอยู่เหมือนกัน ผมตั้งโล่ไม่ทันไง ยังไม่รู้วิธี โอเค โอเค ได้ละ เดี๋ยวมันมีตัวระเบิด ถอยก่อน อุ้ย โอ้โห ลอย นี่เนี่ย แทงเข้าไป แดชหน่อยดิ อาจจะต้องปั๊มยาในขณะต่อสู้ด้วย กางโล่ก่อน กางโล่ก่อน โอ้ย เดี๋ยว ขึ้นไปทำไมเรา ไม่ได้ทำยาเฉพาะกิจมาด้วยดิ ก็คือผมทำแต่ ไอเทมที่เอาไว้กินไง กินแล้วเด้งเลือดไปด้วยอ่ะ กินก่อนละกัน เป็นไส้กรอก โอเค หายไปละ นี่นะแทง ผมว่าก็ได้อยู่นะ ได้อยู่ได้อยู่ แค่อาจจะรำคาญลูกน้องนิดนึง เสียบเขาให้ โอเคกันทันอยู่กันทันอยู่เริ่มรู้พฤติกรรมแล้ว <laughs> ทันบ้างไม่ทันบ้าง เอ้ยไม่ทันอีกแล้วไม่เป็นไร เดี๋ยวนะลูกน้องเราตายแล้วเหรอ เศร้าเลยครับลูกน้องตายงั้นต้องปั๊มยาสู้โอ๊ยไม่ตายไม่ตายอยู่ข้างหลัง แทง ควง นิดเดียวนิดเดียวเดียว ระวังตัวระเบิดพอ โอเคเรียบร้อยขึ้น tier 3แล้วนะครับตอนนี้เลเวลก็จะสูงสุดที่30ของอีกเพียบครับ <laughs> แป๊บนึงเคลียร์ลูกน้องก่อน อย่างเยอะ ของนี่เรียกได้ว่าเพียบเลยครับแล้วลูกน้องเราก็ล้มไปแล้วไม่เป็นไรรอแป๊บนึงเดี๋ยวก็เกิดเนาะเก็บของกันแล้วกันโอ้โหฟินฟินเลยครับอ้าวเวรกรรมสลบซะงั้นสงสัยไม่ค่อยได้นอนไงถ้าเกิดไม่ค่อยได้นอนก็จะเป็นอย่างเงี้ยคือเราจะสลบไปเลยแล้วก็จะตื่นขึ้นมานะครับ โอเคไม่เป็นไรนะพอดีจัดการบอสได้แล้วครับถ้าเกิดว่ายังจัดการบอสไม่ได้บอกเลยครับหนังชีวิตชัดๆ <laughs> จัดการบอสเสร็จแล้วอย่าเพิ่งกลับบ้านนะครับเพราะว่ามันมีจุดวาร์ปอยู่แถวๆนี้นะครับก็เคลียร์ให้เรียบร้อยก่อนเนาะเราจะได้วาร์ปกลับมาได้อย่างรวดเร็วนะฮะ พูดถึงของบอสนะครับมันเอามาทำอะไรใช่ไหมให้ท่านผู้ชมเปิดตัวอุปกรณ์ของตัวเองขึ้นมาดูครับด้านซ้ายเนี่ยมันจะมีพวกทักษะต่างๆนะครับนั่นแหละพวกเนี้ยจริงๆมันจะมีเพดานเลเวลอยู่ถ้าเกิดว่ามันเต็มเมื่อไหร่เนี่ยเราต้องไปจัดการบอสก่อนแล้วเลเวลมันจะสูงขึ้นกว่านี้ได้นั่นเองนะครับมันก็จะใช้พวกวัตถุดิบจากบอสนั่นแหละอย่างเช่นอันนี้คือบอสตัวแรกใช่ป่ะอันนี้ผมยังไม่ได้เรียนไงเพราะว่าเลเวลของการกระโดดเนี่ยเพิ่งถึงขั้นนั่นเองครับแต่แล้วก็กลับมารายงาน quest กับ NPC เหมือนเดิมนะครับจะได้รู้เบาะแสว่าแล้วบอสตัวต่อไปต้องไปลุยที่ไหนดี พอคุยเสร็จแล้วเขาบอกว่าต้องรอ6 โมงเช้านะครับอ่ะงั้นก็ไม่เป็นไรนอนเลยก็แล้วกันนะครับแต่ถ้าเกิดว่าใครอยากจะไปฟาร์มอะไรที่ไหนก็เต็มที่เลยครับจะได้ไม่เสียเวลาโดยใช้เหตุ เสร็จแล้วก็กลับมาคุยกับ NPC คนเดิมนะครับซึ่งเขาจะให้เราเนี่ยไปที่ฐานทัพราบซึ่งที่ราบเนี่ยเราต้องสร้างเรือเพื่อที่จะข้ามเกาะไปเนาะเพราะว่าโซนนี้มันคือเป็นเกาะเดียวกันนะครับและท่านผู้ชมก็น่าจะเห็นว่าเกาะนี้ยังมีอะไรให้สำรวจอีกเยอะนะครับแต่ว่าผมจะเน้นทำภารกิจเป็นหลักก็แล้วกันครับเพราะว่า การสำรวจเนี่ยปริศนามันก็จะคล้ายๆเดิมอะครับ มันจะไม่ค่อยแตกต่างกันมากนะครับ ยกเว้นว่าเราย้ายพื้นที่แบบเนี้ยมันถึงจะมีอะไรใหม่ๆมาให้เราทำนะครับ เพราะนั้นก็สำหรับคลิปนี้ไว้เท่านี้ก็แล้วกันเนาะ ไว้เจอกันใหม่เมื่อมีโอกาสนะครับ เรียกได้ว่ากำลังตึงๆครับเริ่มต้องใช้เวลาในการฟาร์มและเวลาในการเล่นนานกว่าปกติครับ เดี๋ยวไม่แน่นะ ถ้ามันต้องฟาร์มนานเนี่ยอาจจะฟาร์มไป live stream ไปก็ได้ แต่ขอพิจารณากูก่อนนะ เพราะในช่วงนี้ก็ไม่ค่อยว่างเท่าไหร่ด้วย